ส่วนบรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะก็ยังคงหลั่งไหลเดินทางมาถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างเนืองแน่นค่ะ นอกจากในกรุงเทพแล้วนะคะที่หน้าเรือนไทยอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยตำบลอัมพวาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนายสมชายชาญรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้นำข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรจังหวัดราชบุรีและเกษตรกรในพื้นที่อำเภออัมพวาประกอบพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกับยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที จากนั้นอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรพร้อมด้วยนายกังสดาลสวัสดิ์ชัยเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามนำข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยเกษตรกรในจังหวัดสมุทรสงครามและนักท่องเที่ยว สองร้อยสามสิบ คนร่วมกันปั่นจักรยานออกจากที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยานรสองปั่นไปตามเส้นทางสวนผลไม้รวมถึงสถานที่สำคัญต่างๆค่ะในกิจกรรมปั่นเก้าสวนตามรอยเท้าพ่อในเส้นทางอำเภออัมพวาและอำเภอบางคนทีเพื่อเรียนรู้แล้วก็สัมผัสถึงสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์จนถึงยุคในรัชกาลปัจจุบัน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะจัดให้มีการปั่นไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วทั้งประเทศเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะได้พากันปั่นไปชิมไปซื้อผลไม้ถึงสวนของเกษตรกรโดยจะให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะนำร่องนำแผนที่เปิดเส้นทางไปในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ